ก้าวไกลทำได้จริงเอามาจากไหนถึงทำได้มีนโยบายอย่างนี้ขึ้นมาประชาชนจะไว้ใจคุณว่านโยบายคุณทำได้จริงจากอะไร
ครับผมนโยบายก้าวไกลเรามาจากไหนครับเอามาจากพี่น้องประชาชนครับวันนี้เรามี think tank เรามี Think Forward ครับที่เดินทางไปรับทราบปัญหาจากพี่น้องประชาชนครับทั่วประเทศ เน้นย้ำนะครับทั่วประเทศทั้ง76จังหวัดและมีอีกหนึ่งการปกครองพิเศษคือกรุงเทพมหานคร และปัญหาทั้งหมด
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เวทีกาก้าวไกลกรุงเทพไม่เหมือนเดิม กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมนะคะ พอดีว่าวันนี้มีแขกรับเชิญนะคะ ก็เลยจะมาคุยกับเขานิดนึงว่า คุณพี่คุณน้องเหล่านี้ไปยังไงมายังไงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สอบถามนิดนึงค่ะ เป็นพี่มาจากไหนล่ะคะ
ก็ประชาชนเนี่ยครับ
ค่ะ มาจากไหนคะ
มาจากแถวนี้นะครับ
แถวนี้แถวไหนคะพี่
แถวสามย่านเนี่ยครับ
สามย่านบ้านอยู่ตรงไหนคะ
บ้านก็อยู่แถวนี้แหละครับ
ค่ะ แล้วอันนี้ป้ายนี่ยังไงดีคะอธิบายป้ายนิดนึงค่ะ
ก็ตามนี้เลยครับผม
อธิบายนิดนึงค่ะ เขียนว่าอะไรคะ
ตามนี้เลยครับผม
เขียนว่าอะไรคะพี่จำได้ไหมคะ
จำได้ครับผม
ไหนลองว่ามาสิคะ
ก็เนี่ยครับตามนี้เลย
ตามนี้ว่าอะไรคะ
ตามป้ายเลยครับผม
พี่อ่านเลยค่ะ อ่านเลยค่ะ
ครับผม
อ่านให้ฟังเลยค่ะ อ่านค่ะ
ก็ตามนี้เลยครับผมตามป้ายเลย
ทำไมไม่อ่านนะคะ พี่อ่านดิ เขียนมาเองไม่ใช่เหรอคะอันนี้หรือใครเขียนให้คะ
ก็ช่วยก็เขียนช่วยกันมาครับผม
หรอ
ขอไม่ให้ขัดแล้วกันครับผมขอแสดงออกแค่นี้แล้วกัน
อ่ะ น้องผู้หญิงคะมาจากไหนคะ
มาจากไหนคะ
จำไม่ได้ค่ะเขาจ้างมาเปล่า
มาจากไหนคะ
น้องผู้หญิงมาจากไหนคะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะขออนุญาตสิทธิทางการเมืองนะครับผม
ทีนี้เรามันก็
เอ้าสิทธิทางการเมืองไม่ได้ว่าอะไร
ขออนุญาตแสดงออกทางนี้นะครับผม
คุณพี่ผู้หญิงสวัสดีค่ะ คุณพี่ผู้หญิงมาจากไหนคะ
เป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ยพูดไม่ได้
คุณพี่ผู้หญิงมาจากไหนคะ
มาจากไหนคะให้ตำรวจมาช่วยมันคนต่างด้าวหรือเปล่า
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ
เอ้า
ขออภัย
ไม่ได้เหรอ
ครับต้องใจเย็นๆสอบถามเฉยๆเอง
คุณพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยุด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  คุณพี่เดี๋ยวหนูเองตกลงคุณพี่มาจากไหนคะ อันนี้ป้ายเขียนว่าอะไรอะคะป้ายเขียนว่าอะไรคะ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะใจเย็นๆนะคะไม่เป็นไรนะคะ ป้ายนี้เขียนว่าอะไรคะคุณพี่
อ่านหนังสือไม่ออกค่ะ
อะไรนะคะ
อ่านหนังสือไม่ออก
อ๋ออ่านหนังสือไม่ออกไม่ได้เรียน
ป้ารู้ไหมว่าสิ่งที่ป้าถือนี่คืออะไรอ่านว่าอะไร ทราบไหมคะ ทราบไหมคะ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบ
อ่ะกล้องดิฉันอยู่ไหนละกล้องคุณป้าเขาบอกว่าคุณป้าไม่ทราบว่า เขียนว่าอะไร เพราะว่าคุณป้าอ่านหนังสือไม่ออกนะคะ ป้ายอันนี้เขียนว่าหยุดบ่อนทำลายชาติค่ะ คุณป้า อันนี้เขียนว่าหยุดบ่อนทำลายชาติใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไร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 
ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ตรวจสอบได้เลยครับผม
น้องผู้หญิงคนนี้ตกลงป้ายนี้เขียนว่าอะไรคะ
อะไรนะ หนูไม่ขอจุดประสงค์พี่
เขียนว่าอะไรนะ
นี่ครับผมที่ขาดตาขาวตามนี้เลยครับผม
เอ้าก็เมื่อกี้ถามคุณคุณไม่ถามน้องผู้หญิง เขียนว่า
พี่ก็อ่านเองสิคะ
พูดเลย
เอาแล้วทำไมหนูไม่อ่านอ่ะหนูอ่านสิหนูเป็นคนถืออ่ะ
พูดตามป้ายเลย
ขี้ขลาดตาขาวหลอกใช้เด็กเป็นขี้อะไรนะ
เป็นเบี้ย
เป็นเบี้ย อะไรวะนะพี่
เป็นเบี้ยอะไรคะ
เป็นเบี้ยเกมการเมือง
อันนี้เขาหมายถึงใครอะคะอันนี้เขาหมายถึงใครคะ
หนูไม่รู้
อันนี้ไม่ทราบครับผมใคร
อ๋อ
ก็ขอแสดงออกตามนี้
ไม่ทราบเหมือนกันว่าหมายถึงใครนะคะทางคนที่ถือป้ายบอกว่า
ใจก็แล้วแต่นะครับผม
ว่ามาเลยค่ะว่า
ไอเดือดเนื้อร้อนใจอะไร
แต่ว่าคุณป้าคนนี้เขาบอกว่าเขาอ่านหนังสือไม่ออกอะแล้วทำไมเขาถือป้ายมาได้เขายังไม่รู้เลยว่าป้ายนี้คืออะไรพี่หลอกเขามาปะเนี่ย
ถามเขาดูครับว่าหลอกเขามาหรือเปล่าเขาต้องการแสดงออกหรือเปล่าถาม
อ๋อคุณพี่ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าคุณป้าต้องการแสดงออกแต่คุณป้าบอกว่าคุณป้าอ่านหนังสือไม่ออกไม่รู้เหมือนกันว่าป้ายนี้เนี่ยเขียนว่าอะไรเราก็ไม่ค่อยเข้าใจคือสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกเนี่ยเป็นสิทธิเสรีภาพที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญเรามาตรงนี้เราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รับการการันตีว่าสิทธิเสรีภาพของเขาถูกใช้โดยไม่ได้บิดเบือนหรือถูกหลอกใช้มาจากคนอื่นนะคะแต่อันนี้เริ่มมีข้อสงสัยว่าคุณน้องผู้หญิงแล้วก็คุณป้าคนนี้เนี่ย ตกลงว่าป้ายเนี่ยเป็นเสรีภาพในการแสดงออกของเขาหรืออย่างไรหรือไม่นะคะอันนี้ก็คือแล้วแต่ทุกท่านตัดสินกันละกันสรุปง่ายๆนะคะป้ายเหล่านี้พี่ผู้ชายเขาบอกว่าเขียนถึงใครก็คนนั้นแหละใครร้อนตัวก็ให้รับไปนะคะ หลอกใช้เด็กเป็นเบี้ยเกมการเมืองนี่ก็ไม่แน่ใจว่าหมายถึงน้องคนนี้หรือเปล่าที่ตกเป็นเบี้ยเกมการเมืองอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าถือว่าเป็นสีสันของเวทีก้าวไกลนะคะบาย